สวัสดีครับ โตต่อนคนอีสานมื้อนี้ ผัดหนูครับ โอ้พริกหลายขนาดวะ ว่าเผ็ดไปยังบอกวะ พริกหลายก็หนูครับนี่นี่หนูซ้ำนิดนึง พริกหลายแล้วครับเอาเผ็ดๆเลยครับมื้อนี้ เอาแบบชุดชาติชุดชาติเลย ใส่หนูแล้วครับใส่พริกไปพริกแกงนะครับซื้อพริกแกงมา อ่าครับ ผัดผัดไปเรื่อยๆครับหั่นใส่พริกไปแล้วผัดเพราะมันหอมๆน้อยๆก็พอครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิ ได้เข้า เนี่ยหนูนะ มันก็ผักขัวหนูมันสุกครับบัดนี้ อืมครับผัดหนูครับง่ายๆเฮ้ย ดู <coughs> หนูสับมันละเอียดครับ หนูก็สับมันละเอียดละเอียด เราก็ผัดไปเลยครับ เอาย่างเผ็ดเลยครับ ใส่ใบยี่หร่าครับคือบ้านเฮากับกะเพราข้วยครับ เอาไปไง กับบี้กะเพราข้วยเนี่ย แล้วก็ไอ้ กระชายแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ ใส่ลงกัน เอาขัวแบบขัวแบบ แห้งๆครับ สูตรแห้งครับ ขัวไปเรื่อยไฟอ่อนๆครับ ไฟครับไฟอ่อนๆไฟแห้งนะครับเด้อ อืมสุกก่อน ใส่ พริกไปหน่อยนึงข้าวนึงนะครับแล้วเราก็ขัวเพราะว่ามันหอมหน่อยนึงบ่ต้องกับมัน ถึงกับใหม่ มีใบปัก บอกพ่อไอ้หนูมันสุกจักหน่อย แล้วก็ปรุงรสต่อกันนะครับ หนูสุกจักหน่อยแล้วก็ ปรุงรสด้วย รสดีครับผมมีรสดีโอ้ อ่าเราดีก็บอกออกแล้วนะอ่ะเราดี เราดีไปครับ ดีไปประมาณ สองซ้อนนะครับได้หนูประมาณสองตัว ดีสองซ้อน มากกว่าครับ ถ้าเราดีไปแล้วไม่ต้องใส่ยังอีกก็ได้ครับแต่ว่าก็ใส่ผงชูรสแน่น้อย พริกไอ้ผัดเผ็ดตลาดก็ซื้อกับมาได้นะครับได้ผัดเผ็ดตลาด ก็เฮ็ดได้คือกัน มันสิตำเองก็ได้ซื้อพริกผัดเผ็ดตลาดก็ได้ โอ้ย เอาละครับบัดนี้ ครับใส่ไปต่อครับ ใช่ครับใส่หมดเลยครับนี่จะไปยัง ไว้แล้วก็ ไม่ได้ใส่อีกครับใส่ไปหมดเลย ไม่ก็ใช่หมดเลยครับ ใช่มันจะได้ ใช่เลย อืม คั่วไปเรื่อยๆครับ ไฟอ่อนๆครับไม่ต้องไฟแห้งครับไฟอ่อนๆไปเรื่อย ลดลงอีกก็ได้ครับไฟครับตัวมันนี่ครับ ลดลงอีกครับ มันสิใหม่หมอแล้วครับบัดนี้ ว่า มันบ่มีน้ำครับมันบ่ได้ใส่น้ำใช่ไหม ไป นี่ก็ใส่ ผงชูรสครับนี่ซ้อนน้อยๆนี่ครับเห็นไหมครับ ไปก้อนหนึ่งซ้อน ไปสองซ้อนครับพ่อครับ นี่ก็ใส่ซอสฝาเขียวครับซอสปรุงรสฝาเขียว นะครับ อืมเจียวไปน้อยนึงแล้ว พอครับ หัวต้อบัง ต่อเครื่องลงเลยนะครับเพราะว่า อันนี้เขาคั่วแบบแห้งครับต่อเครื่องลงมันแห้งเลยครับ เราเดี๋ยวจะใส่ โอ้ควนทุนเลยครับ โอ้ยขัวแห้งนะครับได้เพราะมันขัว แบบ เปียกขัวแห้ง ปล่อยหน่อย มันขับได้ง่ายแต่ว่าก็ได้ใช้เวลาหน่อยเอาง่ายครับง่าย ขัวหนูขัวหนู ขัวหนู หอมก็หอมขนาดไหนเห็นบ่ครับควนอ้วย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 อ้วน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  ที่คอทาเองนะครับมันติดในไอ้ ทับพี่ครับ ไปขอกระทะ ขัวหนูขัวหนู ขัวแห้งครับขัวแห้ง เอาละครับบัดนี้ เอาสิใส่ นี่ครับ มีใบกะเพราข้วยครับ มี พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกไอ้ แดงครับพริกหยวก ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปหมดเลย บ่ต้องพิถีพิถันเราก็ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดฉีก น้ำใบมะกรูดฉีกใส่หลายแห่งดีครับมันหอมดับกลิ่นได้ครับใบมะกรูดฉีก นี่ครับใบมะกรูดฉีกครับ ขัวไปครับบัดนี้ อืมกัน ไว้ใส่ใบกับใบกะเพราด้วยครับเด้อใส่ใบ ยี่หร่า ใบยี่หร่านะครับบักฮ้อนๆเผ็ดๆเลยครับ เอาแบบฮ้อนเผ็ดเลยครับเอาแบบ เผ็ดร้อน กินแล้วมันเลย พริกกระสองหน่วยครับนี่ พริกไทยอ่อนก็ประมาณ สี่ห้าพวงครับ ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ หนูสุกแล้วครับแต่ว่าสิให้มันแห้งให้มันแห้งกว่านี้ครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ให้มันแห้งนะ ใช้เวลาแหน่จักหน่อย มักแห้งๆหวะ มักแบบแห้งๆครับเลยต้องเฮ็ดจักหน่อย อืมเป็นไงครับ คั่วหนูแล้วครับคั่วหนู เอ้ยมากินกันนะครับเด้อผู้ใดก็ได้เฮ้ย ตัวต้องคนอีสานโอ้ยบ่ได้ค่อยได้ลงเลยครับตัวช่วงนี้ ยากอยู่ครับ ทั้งยากอย่างแนวรถ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามกดไลค์กด แชร์นะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อผู้ใดก็ได้ ว่าดีก็ได้ ดีใจครับมีคนมาติดตาม เฮ็ดมาแล้วก็มีคนเบิ่งอยู่ครับก็ดีใจ ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลีครับจากใจอีหลี ตอนนี้ก็มาปี หกสี่แล้วครับบัดนี้ ตอนมีเวลาสิได้เฮ็ด คลิปให้พี่น้องเบิ่ง หลายๆ เราไปหา อยู่หากินครับ วันนี้อาทิตย์หน้าสิไปหา ใส่บอกใส่บ่วงเบิ่งหลังก็เจ้าเบิ่ง มีหมองใส่บ่ ใส่สิไปเฮ็ดคลิปแล้วครับ ทาครับทาทา หัวไปเรื่อยๆ ครับสิบมือครับบัดนี้ เป็นยังไง สิบบ้านๆนะครับบ่ต้องอันนั้นพิธีพิธันมากไหม นี่ก็ได้แล้วครับนี่ก็ อืมครับ อืมแห้ง พอแล้วครับพอแล้ว ซ้ำนี่แหละครับ ปิดไฟเลยครับบัดนี้ ชุบเนี่ย เดี๋ยวชิมเบิ่งครับบัดนี้ รสชาติครับ เป็นแบบได้ โอ้รสชาติโอเคครับ โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับตักใส่จานแล้วครับโอ้ยควันหุ่นๆนะครับเห็นปะ ว่าน่ะ โอ้ไม่ได้กินนะครับ มาครับเข้ามา บานมาแล้ว อืมนี่ครับเอ้ยสุดยอดนะครับบัดนี้ โอเคครับโอเคแล้วทานกินครับบัดนี้